สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ Boolean Algebra นะครับ เพื่อลดรูปสมการนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราเคยคุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าถ้ามีรูปวงจรเราสามารถปรับวงจรให้อยู่ในรูปของสมการ แล้วก็ สามารถลดรูปสมการนั้นโดยใช้ พีชคณิตบูลีนช่วยได้นะครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะนะครับ เราก็จะมาเริ่มด้วย วงจร ตัวอย่างแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต่อนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ example นะครับ ยกตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่า ถ้าเรามีสมการนะครับ สมมุติว่าผมมี x เท่ากับ ab bar นะครับ บวก ab นะครับ แบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ input นะครับ อ่า เราพอพอเราเขียนอยู่ในรูปสมการแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเราก็คือตัว output นะครับ ด้านขวาทั้งฟากนี่ก็คือ input นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับ เราต้องรู้ว่า input มีกี่ตัวนะครับ เหมือนอย่างตัวอย่างนี้ก็จะมี input ก็คือ a กับ b นะครับ input มีสองตัวนะครับ a กับ b นะครับ แต่จากนั้นมาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ จัดรูปของแต่ละพจน์เลยนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าหนึ่งพจน์หนึ่งพจน์นะครับ ให้มีจำนวน input ครบนะครับ อ่ะยกตัวอย่างอีกอันนึงแล้วกันนะครับ สมมุติ y เท่ากับ ab บวก bc บวก ac บาอย่างนี้นะครับ จากสมการด้านขวานี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า input เรามีอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ a b และก็ c นะครับ ประเด็นก็คือ การจะทำการลดรูป ใดๆก็ตามนะครับ เราจะ พยายามทำให้แต่ละพจน์แต่ละบล็อกนะครับ มันอยู่ในรูปของ min term หรือว่า max term นะครับ max term min term หรือ max term หมายถึงว่าอยู่ในรูปของ min min term ก็จะอยู่ในรูปของผลคูณนะครับ max term ก็จะอยู่ในรูปของผลบวก หมายความว่าอย่างนี้นะครับ ในแต่ละบล็อก แบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในรูป min term มันจะต้อง ในมันจะต้องมีรูปของ A B และ C ให้ครบนะครับ ส่วนจะเป็น A bar B bar หรือ C bar หรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาคุยในรายละเอียดกันนะครับ แบบตัวที่สอง พจน์ที่สองนะครับ input ก็ยังไม่ครบสามตัวนะครับ ก็ต้องพยายามปรับให้มันครบสามตัวนะครับ ตัวที่สาม input ไม่ครบสามตัว ก็ต้องพยายามปรับให้ครบสามตัวนะครับ ซึ่ง นะครับ การปรับนี้นะครับ การปรับนี้เราจะ ทำได้ โดยการเติมเข้ามานะครับผมเริ่มจากตัวอย่างขวาก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างซ้าย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ ab บวก bc บวก ac bar เงี้ยนะครับ ถ้าเราจะทำให้แต่ละพจน์ครบนะครับ ง่ายที่สุดก็คือ y เท่ากับ ab วงเล็บนะครับ c บวก c bar นะครับ เนื่องจากว่า ส่วนนี้นะครับ บวกกันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เสมือนว่าเราใส่หนึ่งตรงนี้เนาะคูณหนึ่งไปด้วยนะครับ บวกกันมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ บวกอันนี้ก็คาดว่าน่าจะเดาได้นะครับ ก็คือ a บวก a bar นะครับ คูณด้วย bc นะครับ บวกด้วย a b บวก b bar พจน์ไหนหายไปนะครับ ก็คือ เอาตัวนั้นเอา ตัวแปรไหนนะครับ ไม่ใช่พจน์ไหนนะครับ ตัวแปรไหนหายไปก็จะเอาตัวนั้นนะครับ เข้าไปแทรกนะครับ เข้าไปแทรกนะครับ อ่า พอได้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำถัดมาก็คือการกระจายนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ การกระจาย มันก็จะคล้ายๆกับการกระจาย คณิตศาสตร์ทั่วๆไปนะครับ ที่คุณเคยเรียนมานะครับ นะครับ บวก a b c บวก a bar b c บวก a b c bar บวก a b bar c bar นะครับ นะนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ขยับมานิดนึงนะครับ พจน์นี้พจน์นี้นะครับ กับพจน์นี้ซ้ำกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะยกมาแค่ตัวเดียวนะครับ เท่ากับ a b c นะครับ ถัดมานะครับ พจน์นี้กับพจน์นี้ซ้ำกันอยู่นะครับ ก็ยกมาอันเดียวนะครับ อันไหนซ้ำกันไม่ต้องเอามาเขียนซ้ำนะครับ เพราะว่า logic จะออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหลืออีกสองตัวนะครับ ก็คือ a bar b c บวก a b bar c bar นะครับ อ่าพอทำเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า สิ่งนี้นะครับ เราจะเรียกว่า min term นะครับ min term นะครับ เพราะว่าแต่ละพจน์นะครับ แต่ละชิ้นนะครับ จะมี input ครบทุกตัวนะครับ อันนี้เป็น min term นะครับ <coughs> อ่า นะครับ แล้วคำถามคือ ไอ้นี่คือการลดรูปหรือเปล่านะครับ min term ไม่ได้เป็นการลดรูปนะครับ แต่เป็นการจัดรูปให้อยู่ในรูปของ input ที่มันครบนะครับ เสร็จแล้วคำถามถัดมาคือแล้วเราจะจัดรูปอย่างไรนะครับ จัดรูปอย่างไรนะครับ วิธีการจัดรูปอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็เอาทำการกระจายแบบเดิมก็ได้นะครับ เหมือนอย่างสองตัวนี้นะครับ พอคุณเอามาเป็น เอ บี ซ้ำกันนะครับ C บวก C bar นะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วก็คือเท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่ เอ บี นะครับ ถัดมานะครับ บวกไปด้วย บี ซี นะครับ ในในพีชคณิตบูลีนหรือว่าตรรกะทาง logic นะครับ ถึงแม้เราจะใช้มันไปแล้วนะครับ เรายังใช้มันซ้ำได้นะครับ มันก็จะกลายเป็น A บวก A bar นะครับ คูณด้วย บี ซี เพราะว่า บี ซี ซ้ำกันนะครับ ผมก็เอา บี ซี มาไว้ข้างหลังนะครับ ด้านหน้าก็ A บวก A bar ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งอีกแล้วนะครับ แล้วตัวหลังสุดนะครับ อืม โอเค ตัวหลังสุดก็จะลงกับตัวนี้ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น A B บวก B bar แล้วก็ C นะครับ บวกนะครับ ฉะนั้น A B บวก B C บวก A C bar นะครับ อ่ะ นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันกลับมาที่เดิมนะครับ ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่ารูปแบบนี้นะครับ อยู่ในรูปของ อ่า ในรูปของการกระทำอย่างง่ายแล้วนะครับ แล้วจะสามารถทำเพิ่มเติมได้อีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือเอา A มานะครับ A จากหน้าสุดมานะครับ B บวก C bar นะครับ บวกด้วย <coughs> B นะครับ B ก็คือเอาตัวนี้นะครับ มาสองตัวนี้นะครับ คูณด้วย A บวก C นะครับ ก็คร่าวๆก็คงจะทำได้ประมาณนี้นะครับ Min term นะครับ โอเค อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังนี้นะครับ ไม่ใช่การ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำการลดรูปนะครับ แต่กำลังจะพยายามเล่าให้ฟังว่า อะไรคือรูปของ min term นะครับ แล้วการปรับสมการปรับไปปรับมานะครับ จะได้อะไรออกมาบ้างนะครับ โอเค กลับมาที่ต้นทางเรานะครับ ในต้นทางของเราแบบนี้นะครับ เนื่องจากอ่า ครับ เอาไม่ยอมลดจะแล้วนะครับ แป๊บนึง โอเคนะครับ เนื่องจากนะครับตัว Input ของเรานะครับ ตอนนี้ มีครบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถลดทำการลดรูปได้นะครับ โดยเอาตัวที่ซ้ำมันออกมานะครับ มันก็เหมือนการกระจายค่าธรรมดานะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยนะครับ b บวก b bar เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จาก x เท่ากับ a b bar บวกด้วย ab นะครับ ก็คือออกมาเป็น a เฉยๆนะครับ นี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเขียนล้อมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค <coughs> นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ยกยกกรณีนี้นะครับ y แป๊บนึงนะครับ y เท่ากับ b bar c อือหือ จับก่อนนะครับ ขยื่นนี้ก่อน โอเค นะครับ <coughs> เป็น y เท่ากับ b bar c คูณด้วยนะครับ อาการเดิมอีกแล้วนะครับ ปิดก่อนก็ได้ อืม มีการค้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม โอเค y เท่ากับ b bar c นะครับ คูณด้วย คูณด้วยนะครับ a b c บวก a b bar c นะครับ อ่ะ นะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราสามารถรวบข้างในนี้ก่อนได้นะครับ ข้างในวงเล็บก็จะกลายเป็น A C นะครับ B บวก B bar ก็จะหายไปนะครับ จริงๆมันจะออกมาเป็นรูปแบบประมาณอย่างนี้นะครับ B บวก B bar นะครับ แต่เนื่องจาก B บวก B bar มันเป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเหลือแค่ A C นะครับ คูณด้วยตัวข้างหน้านะครับ ก็คือ B bar C นะครับ ซึ่งพอเอามา C คูณ C ก็จะกลายเป็น C เฉยๆนะครับ A แล้วก็ B bar นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของตัวอย่างที่สองก็จะกลายเป็นจากเดิมนะครับ สมการก็คือ B bar C คูณด้วย A B C บวกด้วย A B bar C นะครับ สุดท้ายพอลดรูปสมการแล้วนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ B bar A C นะครับ หรือ A B bar C ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เรียงสลับให้ถูกก็ได้นะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่ะ แล้วตัวอย่างอื่นๆที่ อ่า น่าจะยุ่งยากขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ใน example สาม นะครับ z เท่ากับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ บวก ดับเบิลยู วาย bar นะครับ คูณด้วย x บวก w นะครับ บวกด้วย ดับเบิลยู เอ็กซ์ คูณด้วย x bar บวก y bar นะครับ วิธีการทำก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำทีละสเต็ปนะครับ เริ่มต้นด้วยการเอาตัวนี้ไปคูณนะครับ เอาตัวนี้ไปคูณนะครับ ก็จะกลายเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ คูณด้วย x นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เฉยๆ ไม่มี x กำลังสองนะครับ ไม่มี x กำลังสอง บวกด้วยนะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ คูณ w ก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้คูณนะครับ บวกด้วย ดับเบิลยู เอ็กซ์ y bar นะครับ บวกด้วย W Y bar นะครับ ถัดมาบวกตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาคูณกันนะครับ จะกลายเป็น W x คูณ x bar นะครับ บวกด้วย W x คูณ y bar นะครับ เราจะเห็นได้ว่า x กับ x bar นะครับ พอคูณกันมันก็จะกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ ตัวที่เป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวซ้ำตัวเดียวกันนะครับ ที่เป็นตัวตัว x กับ x bar พอคูณกันก็จะกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ ถัดมาเราจะมาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างนะครับ สองตัวนี้ซ้ำซ้อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวเดียวนะครับ บวกด้วยอ่านะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ อันนี้ไปแล้วนะครับ สองอันนะครับ ถัดมาอีกสองตัวนี้ก็ซ้ำซ้อนกันนะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย bar นะครับ แล้วก็บวกด้วย ดับเบิลยู วาย bar นะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ สองอันนี้คูณกันนะครับ ก็กลายเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ คูณด้วยหนึ่งบวก y bar นะครับ บวกด้วย ถ้าผมจับสองตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ดับเบิลยู วาย bar คูณด้วยหนึ่งบวก x นะครับหนึ่งบวก x นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ นี่นะครับหนึ่งบวกด้วยอะไรก็ตามนะครับ ในวงเล็บก็จะกลายเป็นหนึ่งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าก็จะเหลือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับหนึ่งบวก x เพราะฉะนั้นข้างหลังก็จะเหลือ ดับเบิลยู วาย bar นะครับ คำตอบจากการลดรูปตัวนี้ถ้าเราเอา W ออกนะครับ ก็จะกลายเป็น x บวก y bar นะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้น โดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ จากสมการยาวๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> เราทำการลดรูปจริงๆแล้วก็จะเหลือแค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังนะครับว่าตัวอย่างอื่นๆทำยังไงได้บ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับ